ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันช่วงเวลาเดิมๆนะคะ กับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงคำศัพท์ที่เราดึงมาจากภาษาอังกฤษ มีหลายคำเลยนะคะ ที่คนไทยเอามาใช้จนกลายเป็นคำไทยไปเลยละค่ะ แต่ความหมายที่คนไทยนำมาใช้เนี่ยกลับเป็นความหมายที่ฝรั่งเขางง มันเป็นภาษาของเขา คนไทยหยิบมาใช้ แต่ฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องนะคะคำหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมากเลยเป็นภาษาพูดนั่นก็คือคำว่า over หรือว่า เวอร์จัง ที่มาจากคำว่า over เป็นภาษาอังกฤษค่ะ คนไทยนะคะมักจะใช้ในความหมายที่ว่าพูดหรือว่าการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางที่มากเกินไป หรือว่าเกินไป เยอะไป ซึ่งถ้าเราจะพูด she is over she is over ประโยคนี้ในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีนะ เพราะคำว่า over เนี่ยนะคะที่คนไทยใช้กันเนี่ยย่อมาจาก overact overacting ก็คือ acting ล้นเกินไปทำตัวเยอะเกินไป แล้วคนไทยก็ก็ตัดทอนจาก overact มาเป็น over เฉยๆ ฝรั่งเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยล่ะค่ะ ที่ถูกต้องเลยถ้าเราจะพูดเพื่อสื่อว่าเธอนั้นเนี่ยเวอร์จังเลยหรือว่าเธอเนี่ยแสดงอาการเกินไปนะคะ she is overacting she is overacting ก็คือ overact นะคะก็คือแสดงท่าทางมากเกินไป หรือว่าแสดงออกเกินจริงละค่ะ แต่ถ้าเราจะพูดนะคะเพื่อสื่อถึงว่าเธอคนนั้นเนี่ยพูดเกินจริงโอ้ she is exaggerating ซึ่งคำว่า exaggerate จะหมายถึงกล่าวเกินความเป็นจริง กล่าวเยอะไปพูดขยายความเยอะเกินจริงนะคะ อย่างเช่นถ้าจะบอกว่าอย่าพูดว่าเวอร์นะ อย่าพูดอะไรเกินจริงนะ ก็จะใช้ don't exaggerate หรือว่าจะใช้ overstate overstate พูดเกินจริง พูดเยอะไป ชูรสเกินไป ตัวอย่าง He said you walk thirty miles อ้าวเขามาบอกฉันว่าคุณเดินมาตั้ง สามสิบ ไมล์เลยนะ B ตอบกลับไปว่า oh no he's exaggerating it was only about fifteen No he's exaggerating it was only about fifteen อุ้ยไม่หรอกเขาพูดเกินความเป็นจริง เดินไปแค่ สิบห้า ไมล์แหละ ลองไปใช้ดูนะคะคำศัพท์พวกนี้วลีพวกนี้มันน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ True Vision Group และก็ ซี ที Bright Holdings สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ